ต่อไปลำดับต่อไป แม่ ผมต้องขอเปิดให้กับหัวหน้าเก่าของผม อดีต หัวหน้าพรรคก้าวไกล และเลขาธิการพรรคก้าวไกลเป็นใครไม่ได้นอกจากชัยธวัฒน์ตุลาธน
ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคง
เอาปรบมือให้กับว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมรัฐบาลประชาชนวิโรจน์ลักขณาอดิศรได้แล้ว ขอเสียงสมุทรปราการหน่อยครับ เอาให้ดังถึงสามย่านมิตรทาวน์ไปเลย แม่วันนี้ยอมรับนะครับ ตื่นเต้นมาก ตั้งแต่เขาตั้งให้เป็นผู้ช่วยหาเสียง ยังไม่เคยไปช่วยเขาหาเสียงเลยครับ มาที่นี่ที่แรกสมุทรปราการไปเลย และที่ต้องมาที่นี่ที่แรก เพื่อเป็นการให้เกียรติกับพี่น้องปากน้ำที่เราจะมีสสพรรคส้มทั้งจังหวัดเป็นครั้งที่สอง พี่น้องครับ ช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้ตั้งแต่ดูสื่อฟังเวทีปราศัย สักครู่นะครับ <laughs> ผมก็รู้สึกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นี่มันแปลกนะครับ แปลกยังไง ปกติ เขาหาเสียงเลือกตั้งกันแต่ละพรรค เขาก็จะชูนโยบายครับ จะทำอะไร จะทำให้ประเทศดีขึ้นยังไงเป็นหลักครับ แต่การเลือกตั้งครั้งนี้มันแปลกครับ ทุกพรรคเลยครับเกือบทุกพรรค โดยเฉพาะพรรคหลักๆครับหาเสียงด้วยการโจมตีลุมโจมตีพรรคส้มครับ แม่ พี่วิโรจน์ของผมอาจารย์ปิยบุตรเมื่อวานก็เลยธาตุไฟแตก เอาสักหน่อย แล้วก็โจมตีกัน ทั้งข้อหาเก่าข้อหาใหม่ อะไรบ้างครับ ได้ยินกันบ่อยๆแม่ไม่มีประสบการณ์ ประสบการณ์มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่ผมเห็น แต่ที่ผมรู้ ทีมงานรัฐบาลประชาชนพร้อมหมดแล้วใช่ไม่ใช่ ใครจะเป็นทีมบริหารใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นนายกนโยบายทำยังไงจะเอายังไงใช้เงินกี่บาทพร้อมที่สุดแล้วใช่ไม่ใช่ แล้วบอกไม่มีประสบการณ์ ผมเชื่อ ว่าทุกท่านมีประสบการณ์ด้วย ผมก็มี ที่แน่ๆครับ เรามีประสบการณ์ร่วมกันมาสิบสิบปีแล้วว่า พรรคการเมืองเดิมๆนักการเมืองหน้าเก่าที่วนกันมาเป็นนายกวนกันมาเป็นรัฐมนตรีมันนำพาประเทศมาจนเกือบจะชิบหายจนทุกวันนี้ใช่ไม่ใช่ ดังนั้น เราไม่ต้องการอีกแล้วประสบการณ์เก่าๆเราต้องการประสบการณ์แบบใหม่ ที่จะพาประเทศไทยที่เรารักให้มีอนาคตไปก้าวไกลกว่าเดิม จะเอาประสบการณ์เก่าหรือจะเอาประสบการณ์ใหม่ อ่าเอาของใหม่ประสบการณ์ใหม่ แล้วข้อโจมตีกล่าวหาเยอะครับ ที่คลาสสิกมากครับ ล้มเจ้าอีกแล้วไอ้พวกนี้ ผมไม่อยากพูดเยอะ เจ็บคอ แต่ผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับพี่น้อง ผมเตือนเลยนะครับให้สติเลยนะครับ ว่าสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ของประเทศเรานั้น สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือไอ้พวกไอ้ห้อยไอ้โหน พวกที่เป็นลิงหลอกเจ้าทำมาหากิน อ้างความจงรักภักดีนี่แหละครับอันตรายที่สุดใช่ไม่ใช่ ถูกไหม ปีนี้เลือกตั้งคราวนี้มีข้อหาใหม่ครับ ไอ้พวกส้มไม่รักชาติ อ่าไม่รักทหาร ไม่รักชาติทั้งๆที่ส้มเป็นฝ่ายค้านกูไม่เกี่ยวอะไรเลย ลบกันเพราะว่าบริหารสถานการณ์ไม่ได้ หลานกับอังเคิลเข้าไปคุยกันจนบานปลายเป็นสงครามเกี่ยวอะไรกับส้มวะ แล้วเอามาหากินนะครับน่ารังเกียจที่สุด แข่งกันรักชาติ เอาชีวิต พี่น้องทหารที่ต้องสูญเสียในการปฏิบัติหน้าที่ เอาความเดือดร้อนของพี่น้องในทางชายแดนมาหาเสียงกันอย่างน่าไม่อาย น่ารังเกียจ และเวลาพูดถึงเรื่องรักชาตินะครับ ไอ้พวกนักการเมือง โอ้โห จะไม่ยอมสูญเสียแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว และไอ้พวกนักการเมืองที่ไปจับมือสมคบคิดกับไอ้พวกทุนเทาสแกมเมอร์ฟอกเงิน มันมาเป็นนอมินีซื้อแผ่นดินไทยทุกวันวันละเป็นพันเป็นหมื่นไร่ รักชาติกันแบบไหน พวกนักการเมืองที่ไปสมคบอนุญาตให้ทุนเทาเข้ามาทำลายธุรกิจร้านค้าของพี่น้องคนไทย ไอ้พวกนี้รักชาติกันแบบไหนครับ ตอบหน่อย พวกนักการเมืองที่สมคบคิดกับทุนเทา เอาเงินเทาเทามาติดสินบนตำรวจ ติดสินบนข้าราชการซื้อนักการเมืองเข้าไปในสภา รักชาติกันจนน้ำลายไหลไปถึงไหนแล้ว ใช่ไม่ใช่ แม่ พอเวลาพรรคส้ม พูดว่ามีส้มไม่มีเทา ดิ้นกันเลยครับเป็นไส้เดือนถูกน้ำร้อนลวก วันก่อนพี่ที่เคารพของผม หัวหน้าแผนกประชาธิปไตยของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง บอกว่า มีส้มไม่มีเทามันจุดไม่ติดแล้ว ติดไม่ติดไม่รู้ครับ สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่าวันไหนมีรัฐบาลประชาชน พวกนักการเมืองที่มันไม่สมคบคิดกับเบนสมิธ จะซื้อหุ้นบางจากมาจากกองทุนประกันสังคม เอาเงินเทามาฟอกและจะไปหาผลประโยชน์จากแหล่งแก๊สในอ่าวไทย ไอ้แท้งเอาตายแน่ มีส้มไม่มีเทาจุดติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ถ้ามีรัฐบาลประชาชนพวกนักการเมืองคนไหนที่ไปช่วยกันฟอกเงิน ไปช่วยกัน หมกเม็ดบอกว่าจะผลักดันศูนย์กลางทางการเงินบอกว่าจะผลักดันคาสิโนถูกกฎหมายแต่หลังบ้านเตรียมเปิดช่องให้ฟอกเงินกันช้ำๆไอ้แทงเอาตายแน่ ข้อหาเยอะมากเพราะ ผมฟังเขาหาเสียงผมจำนโยบายไม่ค่อยได้รู้แต่ว่าลุมด่าอะไรพรรคส้มบ้าง มาอีก บอกว่าการที่พรรคส้มไปตัดสินใจ โหวตอนุทินเป็นนายก เพื่อแลกกับการมีประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เป็นการทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเข้มแข็ง ผมฟังแล้วก็ แม่ พูดไม่คิด พูดไม่ดูเงาหัวตัวเองเลย จำไม่ได้หรือครับ พรรคพวกไหนกัน ไปดิวเจรจารับกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งปีหกหก ร่วมมือกันตกลงกันว่าหลังเลือกตั้งต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้พรรคส้มเป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลไม่ยอมให้พิธาเป็นนายก เพื่อแลกกับการให้ใครบางคนได้กลับบ้านจำได้ไหม เงาหัวตัวเองเห็นหรือเปล่า หักหลัง พี่น้องประชาชนที่ต่อสู้เกียงบ่าเกียงไหลกันมากี่ครั้งแล้ว เห็นเงาหัวตัวเองบ้างไหม ข้อหาล่าสุดช้ำๆเลย ขู่พี่น้องประชาชนครับ ดูถูกพี่น้องประชาชน บอกว่าอย่าไปเลือกไอ้พรรคส้มชอบแค่ไหนก็อย่าไปเลือก เพราะเลือกไปเขาก็ไม่ยอมให้เป็นรัฐบาลเขาจะทำลาย เป็นไปไม่ได้ที่พรรคประชาชนจะได้เป็นรัฐบาลพี่น้อง ผมไม่อยากเถียงด้วยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ ปีหกสองสมัยพรรคอนาคตใหม่ เขาก็ดูถูกดูแคลนครับบอกว่าไอ้พรรคน้องใหม่แบบนี้ อ่อนประสบการณ์ มีสสห้าคนก็บุญหัวแล้ว เป็นไงครับปีหกสอง แปดสิบเอ็ดคน ปีหกหกพรรคประชากล้าอนาคตใหม่ถูกยุบกลายเป็นพรรคก้าวไกล เขาก็บอกว่ากระแสประชาชนไม่มีทางสู้กระสุนไม่มีทางสู้บ้านใหญ่พรรคก้าวไกลยังไงก็ไม่ชนะเลือกตั้ง เป็นไปไม่ได้ และเป็นไงครับปีหกหก พรรคอันดับหนึ่งพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงจำได้ไหม ปี หก เก้า หลายปีเกิน ปีนี้มาบอกเหมือนเดิมเลยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ก็ให้มันรู้ไปครับว่าเป็นไปไม่ได้เลือกตั้งคราวนี้ไม่มีสวมาเลือกนายกอีกแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนลงฉันทามติให้ใครชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย ใครหน้าไหนจะขวางมติมหาชนก็ให้มันรู้ไป ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม พี่น้องครับ พยายามกันมาก เพื่อไม่ให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาล ใช้ทุกวิถีทาง อิทธิพล เงินทอง กลไกอำนาจรัฐ เพื่อสกัด รัฐบาลประชาชน ทำยังไงก็ได้ ไม่ให้ชนะการเลือกตั้ง หรือถ้าชนะการเลือกตั้งก็ต้องชนะให้น้อยที่สุดเพื่อพวกเขาที่เหลือทั้งหมด จะไปจับมือกันตั้งรัฐบาลหน้าเดิมๆหน้าเดิมๆเอาไม่เอา ยอมไม่ยอม กลัวกันมากครับพี่น้อง เขากลัวอะไร กลัวกันขนาดไหนครับ บางพื้นที่นะครับ บ้านใหญ่บ้านนู้นบ้านนี้ที่ผ่านมาเป็นไงครับแข่งกันดุเดือดครับแข่งกันแจกแข่งกันซื้อแข่งกันใช้อิทธิพลแข่งกันไปแข่งกันมาพรรคไอ้ส้มเป็นสสเขตเฉยครับ รอบปีหกหกนะ คราวนี้ทำไงกูไม่แข่งกันแล้วพื้นที่ไหนหัวได้หัว แบ่งเขตกันลง รวมหัวกันหนึ่งต่อหนึ่งพรรคส้มมันจะได้สอบตกให้หมด สู้ไม่สู้ แม่แล้วพรรคบางพรรคนะครับแถวปากน้ำเนี่ย ลงทุนถึงขนาดไปจับมือบ้านใหญ่ที่หนีคดีทุจริตไปเปิดบ่อนที่เขมร จับมือกัน เพื่อหวังจะชนะพรรคส้ม แบบนี้เราไม่เอาใช่ไหม เอาไหมเนี่ย กลัวกันหนักครับ กลัวอะไร พวกเขากลัวอะไรครับพี่น้อง เขากลัวว่าการเมืองมันจะเปลี่ยนไป เขากลัวว่าการเมืองมันจะดีขึ้น เขากลัวว่าการเมืองมันจะเป็นของประชาชนมากขึ้นเขากลัวว่าการเมือง ภายใต้รัฐบาลสีส้มเขาจะทำมาหากินกันไม่ได้ อีกต่อไปแล้วครับ ดังนั้น การเลือกตั้งที่จะมาถึง มันจึงไม่ใช่แค่การเลือกนโยบายที่เราชอบเป็นเรื่องๆเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังหมายถึงการเลือกอนาคต เลือกตั้งเพื่อเลือกว่าประเทศไทยจะมีอนาคตแบบไหน การเมืองแบบไหนที่พี่น้องประชาชนต้องการ นี่คือความหมายที่สำคัญอย่างยิ่งของการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ครับ ขอเกินเวลาสักนิดนะครับ ยอมไม่ยอม <laughs> อ่า แล้วมันมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งครับการเลือกตั้งครั้งนี้ครับแต่จบแล้ว มีเรื่องแปลกมากเลย สื่อมวลชนครับนักวิเคราะห์การเมืองเขาพูดกันเปิดเผยนะ บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ต่อให้พรรคส้มชนะการผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงไม่รู้ล่ะแต่เขาล็อกนายกรัฐมนตรีไว้แล้วครับ เขาล็อกไว้แล้วบอกว่า นายกก็นายกคนเดิมอนุทินชาญวีรกูล แม่อย่าเพิ่งไปโหพี่หนูของผม เก็บเสียงไว้แล้วไปกาพรรคส้มทั้งสองใบ มันแปลกไหมพี่น้อง โพทุกโพ กระดานทุกกระดานสำรวจยิ่งใกล้วันเลือกตั้งพรรคส้มยิ่งนำพรรคส้มยิ่งนำล่าสุดสมุทรปราการขอขอบคุณมากบอกว่าจะเลือกพรรคประชาชน สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณจากหัวใจ แต่เอาชัวร์ๆขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหมไม่ต้องลุ้น ยิ่งไม่มีสวนี่เขายิ่ง ดิ้นกันหนักครับ ตอนนี้ มีเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์แล้วนะครับ โอ้โหไปพยายามสร้างกระแส บอกว่าถ้าไม่ต้องการเห็นรัฐบาลประชาชนไม่ต้องการให้พรรคประชาชนมาบริหารประเทศต้องเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์เลือกสีน้ำเงินเท่านั้น เลือกไปเลยเกลียดอีส้มนะ ก้มหน้าก้มตากาน้ำเงินทั้งสองใบ เขาก็ดองไม่ต้องสนหัวสวไม่ต้องแคร์ จะไปกองกินอะไรกันก็ไม่ต้องสนใจอดทนเอา จะ รัฐบาลสีน้ำเงินจะมี รัฐมนตรีค้ายาค้าแป้งเปิดบ่อนค้ามนุษย์ อย่าเพิ่งไปสน สกัดไอ้ส้มก่อน ถ้าไม่สบายใจมองหน้าสุภจีให้สบายใจ คนเดียวอย่ามองหน้าคนอื่นเป็นอันขาด เอาไหมเนี่ย ดังนั้นครับผมจะจบแล้วผมจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ มันเป็นการเลือกอนาคต และอนาคตที่ว่า ก็มีสองสีแค่นั้นแหละครับ อนาคตสีน้ำเงิน อนาคตสีส้ม อนาคตสีน้ำเงินผมฟันธงบ้าง ถ้าอนาคตหลังแปดกุมภาเป็นสีน้ำเงิน ประเทศไทยจะยอมจมอยู่กับที่เก่าย่ำอยู่กับที่ อยู่กับการเมืองแบบเดิมๆที่แก้ปัญหาชีวิตของพวกเราไม่ได้ พาประเทศไทยมาตกต่ำอยู่จนถึงวันนี้ แต่ถ้าพี่น้องสมุทรปราการพี่น้องคนไทยเห็นตรงกับผู้ผมว่า เราทนไม่ไหวอีกแล้ว เราทนอยู่กันแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ทำมาหากินกันไม่ได้อีกแล้ว ลูกหลานเหลนโหลนไม่มีอนาคตอีกแล้ว เราต้องการใช้อำนาจที่เรามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน สร้างอนาคตใหม่ให้กับประเทศ สร้างรัฐบาลของประชาชนไปด้วยกันเอาไม่เอา ถ้าพี่น้องไม่เอาแบบเดิมอีกแล้วแปดกุมภาเดินเข้าคูหาครับ ด้วยความหวังถึงอนาคต ที่สดใสเรืองรองที่จะสร้าง อนาคตให้กับพวกเราและลูกหลาน บัตรประชามติหนึ่งใบ กาเห็นชอบไปเลยครับให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะ เราปล่อยให้ประเทศของเราอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาให้สวที่หัวกันมา ควบคุมเบ็ดเสร็จใครหัวสวได้ควบคุมองค์กรอิสระเบ็ดเสร็จทั้งหมดปปชกกตศาลรัฐธรรมนูญปปงสตงอะไรไม่รู้ ถูกกุมอำนาจอยู่ในมือกลุ่มเดียวกันเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เห็นชอบไปเลยพี่น้อง ส่วนเลือกสสสองใบบัญชีรายชื่อสอง กับกับสสเขตไม่ต้องลังเล กาพรรคส้มทั้งสองใบ แปดกุมภาเข้าคูหา กาส้มสองใบแล้วไปตั้งรัฐบาลประชาชนไปด้วยกัน ตั้งรัฐบาลประชาชนไปด้วยกัน สร้างอนาคตใหม่ให้กับประเทศที่เรารัก สร้างอนาคตใหม่ให้กับประเทศไทย ที่ก้าวไกล ด้วยกันไปกว่าเดิม แล้วเดี๋ยวมาฟังนะครับ คนที่จะมาเล่าว่าอนาคตใหม่แบบสีส้มจะเป็นยังไง เป็นใครไม่ได้ เอาอย่าเพิ่งกรีด นอกจากแคนดิเดตนายกคนที่สองคุณไหมสิริกัญญาตันสกุล อันนี้เป็นครูใหญ่นะครับสีน้ำเงินมีครูใหญ่บุรีรัมย์ สีส้มมีครูใหญ่ไหมสิริกัญญา แต่ก่อนที่จะฟังแคนดิเดตนายกคนที่สองของเรา ต้องเจออีกคนหนึ่งให้ขายคิดถึง ใช่ไม่ใช่ อ้าว ขอเสียงต้อนรับพิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อนของผมครับ
ตื่นแต่เช้าไปหาประชาชนประเทศไทยต้องไม่สีเทาบอกใครใครไปหาประชาชนเพราะโดนทุกเม็ดเด็ดทุกจุดสนทุกดอกตื่นแต่เช้าไปหาประชาชนประเทศไทย ต้องไม่มีเทาเลือก
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว